ฝ่ายอมาตย์ทินมณีกรอดเห็นดังนั้นจึงให้คนเข้าไปบอกแก่ พระเจ้าอายพญาว่าข้าพเจ้ามาหาถึงถิ่นแต่โดยดีแล้วหาไม่ได้สงสัยคลางแคลงประการใดเลย ให้เชิญออกมาดูช้างที่ข้าพเจ้านำมาถวายด้วยเถิด ฝ่ายพระเจ้าอายพญาก็ได้เปิดประตูเมืองขึ้นช้างออกมาหาอมาตย์ทินมณีกรอด อมาตย์ทินมณีกรอดได้เห็นดังนั้นแล้วก็จึงเรียกช้างพายราชออกมายืนเทียบ เข้าแล้วกระโดดขึ้นช้างพาย แล้วตีสัญญาณให้ไสช้างเข้าตรงไป ฝ่ายพระเจ้า อายพญาเห็นดังนั้นก็ตกใจบ่ายช้างหนีอมาตย์ทินมณีกรอดอมาตย์ทินมณีกรอดก็ได้ท่วงทีแล้วก็ ลุกกองทัพลุกตีเข้าไป ได้ในเมือง อมาตย์ทินมณีกรอดได้ใส่ช้างเข้าไปทันกับพระเจ้าอายพญาแล้วเอาทวนแทงพระเจ้าอายพญาตายตกช้างทันทีแล้วตัดศีรษะห่อผ้าไว้ทหารที่ติดตามพระเจ้าอายพญาที่ออกมานั้นก็ได้แตกพ่ายออกไปผู้คนก็หนีกระเจิดกระเจิงกันอลหม่าน ฝ่ายอมาตย์ทินมณีกรอดก็ได้เมืองเรียบร้อยก็ได้ตั้งกองทัพไว้ที่เมือง และประกาศแก่ทหารทั้งปวงว่ามิให้เที่ยวไปข่มเหงราษฎรเป็นอันขาดถ้าผู้ใดขัดขืน มิฟังจะเอาโทษถึงชีวิต ฝ่ายเจ้าเมืองเมื่อได้ยินว่าอมาตย์ทินมณีกรอดทำกลอุบายได้เมืองนั้นไปแล้ว ฝ่ายเจ้าเมืองอีกหนึ่งเมืองครั้นได้รู้ว่าอมาตย์ทินมณีกรอดทำกลอุบายและตีเมืองอีกเมืองไปแล้ว และได้ฆ่าพระเจ้าอายพญาตาย ก็ตกใจเป็นอันยิ่งคิดว่าอมาตย์ทินมณีกรอดจะต้องยกมาตีเมืองเราเป็นอันแน่ อันเพียไพร่พลทหารของเรามีมากก็จริง แต่หามีนายทัพเก่งๆมีสติปัญญาไม่ถ้ากองทัพของอมาตย์ทินมณีกรอดมาจริงเห็นทีกองทัพของเราจะต้านทานไม่ได้ เจ้าเมืองคิดได้ดังนั้นแล้วก็ได้นำครอบครัวอพยพหนีเข้าป่าไปกองทัพของอมาตย์ทินมณีกรอดพอยกไปถึงเมืองก็เข้าไปได้ดังง่าย ครั้นอมาตย์ทินมณีกรอดได้ทั้งสองเมืองแล้ว ก็ได้แต่งหนังสือใส่หีบพร้อมศีรษะของเจ้าเมือง ที่ตัดมาให้ม้าเร็วนำไปถวายแก่พระเจ้าราชาธิราชณเมืองทละ หนังสือ เล่มนั้นมีเนื้อความว่า อมาตย์ทินมณีกรอดได้คิดคนอุบายและได้เมืองมาเรียบร้อยแล้ว ครั้นสมเด็จพระเจ้าราชาธิราชได้หนังสือแจ้งดังนั้น ก็จึงตรัสสรรเสริญแก่อมาตย์ทินมณีกรอดว่าเป็นเสนาผู้ใหญ่ อายุมากแก่ชราแล้ว แต่ความคิดเล่าเข้มแข็งฝีมือกล้าหาญ อันสงครามครั้งนี้ อมาตย์ทินมณีกรอดตีได้ทั้งสองเมืองด้วยสติปัญญาล้วนๆ ฝ่ายเจ้าเมือง สมิงนครอินทร์ รับรู้ว่าฝ่ายเมืองทั้งสองพ่ายแพ้ต่อ พระเจ้าราชาธิราชแล้ว ต้องมายกทัพมาตีเมืองมองมะละเป็นอันแน่ จึงได้ตัดแล้วก็ได้กรีธาทัพพลเพื่อยกไปตี เมืองทละ กลางทาง ฝ่ายอมาตย์ทินมณีกรอดรู้ว่าพระเจ้าราชาธิราชได้ดำเนินกองทัพยกมาเพื่อบรรจบกับกองทัพของตน ฝ่ายชาวเมืองทระก็ได้แจ้งแก่พระเจ้าราชาธิราชว่า พระเจ้าราชาธิราช ฝ่ายชาวเมืองฝ่ายชาวเมืองมองมะละก็ได้แจ้งกองทัพ ของพระเจ้าราชาธิราชได้ยกมาก็วุ่นวายกันอยู่ในเมือง ฝ่ายสมิงเลิกพาพอรู้ว่าเมืองทั้งสองที่เป็นเมืองบริวารได้แตกสิ้นแล้ว พระเจ้าอายพญาก็ตาย ฝ่ายกองทัพของเมืองพระสิมเล่าก็ได้ ลี้พลหนีเสียสิ้น แลบัดนี้กองทัพของพระเจ้าราชาธิราชก็ยกทัพ กลับมาไพร่พลบ้านเมืองของเราก็ได้สะดุ้งสะเทือน กำเริบว่าเราจะต้านไม่ได้ ฝ่ายสมิงเลิกพ้าก็จึงจัดเรือไพร่พล แลเสบียงอาหารคิดจะหนีไปเมืองตะแคง ขณะนั้นเป็ดน้อย บุตรของสมิงเลิกพ้าผู้หนึ่งผู้มีน้ำใจกล้าหาญจึงเข้ามาคำนับ บิดาแล้วบอกว่าอย่าหนีเลย ข้าพเจ้าจะขออาสาไปชนช้างกับพระเจ้าราชาธิราชถ้าข้าพเจ้าแพ้ให้บิดาหนีไปเถิด สมิงเลิกพ้าได้ฟังเป็ดน้อยผู้เป็นบุตรก็ได้สติขึ้นมา แล้วก็จึงจัดแจงรักษาเมืองไว้พอสมควรตามความสามารถ พอพระเจ้าราชาธิราชได้เสด็จเคลื่อนพยุหโยธาทัพมาถึงก็ได้ตั้งมั่นไว้ห่างเมืองประมาณสามสิบเส้น ขณะนั้นเป็ดน้อยก็ได้แต่งหนังสือออกไปถึงพระเจ้าราชาธิราช ฝ่ายพระเจ้าราชาธิราชเมื่อได้รับหนังสือแล้วก็จึงเขียนตอบเป็ดน้อยไป พร้อมกับพระราชทาน เงินทองเสื้อผ้าให้กับผู้ถือหนังสือไปด้วย ฝ่ายผู้ถือหนังสือได้เข้าไปแจ้งแก่เป็ดน้อย เป็ดน้อยก็ได้ความยินดียิ่ง ครั้นพอรุ่งเวลาเช้าเป็ดน้อยก็จัดแจงทหารตามยุทธวิชัยสงคราม แล้วผูกพายอายน้อยเป็นคชสาร เสร็จแล้วก็ยกทัพออกไปณประตูเมือง จึงใช้ให้คนไปทูลพระเจ้าราชาธิราช พระเจ้าราชาธิราชก็แจ้งออกมาอยู่ณหน้าเมือง และผูกพลายสิงหนารายณ์เป็นคชสาร ขณะนั้นอมาตย์ทินมณีกรอด แลสมิงพ่อเพชรก็ได้กราบทูลว่าศึกสงครามครั้งนี้ทหารเราเข้มแข็ง มีฝีมือกล้าแข็งกล้าหาญทั้งสติปัญญาก็เฉียบแหลม เห็นว่าจะเอาชัยข้าศึกได้ในครั้งเดียว ประการหนึ่ง พระองค์เป็นกษัตริย์ที่มีอานุภาพมหาศาล ซึ่งจะไปชนกับเป็ดน้อยอันเป็นบุตรของสมิงเลิกพ้าก็หาสมควรไม่ เปรียบประดุจดังเอาดวงแก้วมณีไปแลกกับลูกปัด ครั้นจะเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ เอาเนื้อไปแลกกับกระดูก ข้าพเจ้าเห็นว่าไม่เป็นอันสมควรที่จะไปต่อสู้ดังนั้น ข้าพเจ้าทั้งสองจึงมีความคิดว่าข้าจะขออาสาไปแทนพระองค์เอง สมเด็จพระเจ้าราชาธิราชได้ฟังสมิงพ่อเพชร อามาตย์ทินมณีกรอดทูลห้ามดังนั้น ก็ทรงพระสวนออกมา แล้วก็ทรงพูดออกว่า ห้ามเราไปชนช้างด้วยเป็ดน้อยนั้น ก็ถูกอยู่ ถ้าราชศัตรูขี่ช้างพลาย อันมีฝีมือมาสู้กับเราประการใด ถ้าข้าศึกเป็นสตรี ถ้าข้าศึกเป็นบุรุษ เราก็จะไม่อาจต่อสู้ได้ประการนั้น อันตัวเราทุกวันนี้ก็เป็นกษัตริย์ที่มีแสงยานุภาพ อันลักษณะชนช้างก็เป็นที่สนุก สำหรับพระมหากษัตริย์เป็นอันยิ่ง เราคิดว่าเราจะชนช้างกับข้าศึกในครั้งนี้ มิได้ขาด แต่ บัดนี้เป็ดน้อยท้าเราชนช้าง เรารู้สึกดีใจเหมือนประดุจได้สมบัติทิพย์วิมาน เรายินดี เราอยากจะไปชนช้างกับเจ้าเป็ดน้อย เป็ดน้อยก็ถือว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ ติดต่อกันมา ยาวนาน หาใช่ผู้อื่นไม่ ท่านเป็นผู้เฒ่าไม่รู้ลือ ซึ่งท่านทั้งสองจะห้ามเราก็ไม่ผิดหรอก เราควรที่จะไปชนช้างกับเป็ดน้อยเพื่อให้เป็นเกียรติในครั้งหนึ่ง จะได้เป็นขวัญตาต่อเทพพยดามนุษย์ทั้งปวง อันว่าอันหนึ่งได้จดจารึก ชื่อข้าไว้ไปตลอดกาล บุตรแลก็ได้ดำรงผสมบัติ ต่อไปในภายภาคหน้าก็จะได้มีค่าเป็นผู้เยี่ยงอย่างผู้องอาจในสงคราม ฝ่าย สมิงพ่อเพชร และอมาตย์ทินมณีกระรอด พอได้ฟังพระราชโองการดังนั้นก็มิอาจตัด ทัดทูล ต่อไปได้ พระเจ้าราชาธิราชก็ทรงเสด็จขึ้นช้างพายสิงหนารายณ์เป็นคชสารและได้ยกกองทัพ ไปอยู่ริมคูเมืองมองมะละ ฝ่ายเป็ดน้อยก็อยู่ที่ประตูเมือง ครั้นได้เห็นพระเจ้าราชาธิราชก็ได้เคลื่อนพลออกไป ฝ่ายสมิง นุรสิทธิ์ ได้ยืนอยู่ภายนอก พระเจ้าราชาธิราชเห็นเป็ดน้อยออกมาก็ไสช้างเข้าไปชนกับเป็ดน้อย เป็ดน้อยจึงร้องว่า เรายก มาตั้งใจชนช้างกับท่านสู้ตัวต่อตัว สองรุมหนึ่งกับเราเหรอ พอพระเจ้าราชาธิราชได้ยินดังนั้นก็ทรงรีบห้ามสมิง นรุสิทธิ์ทันทีให้สมิงนรุสิทธิ์ออกไป ฝ่ายสมเด็จพระเจ้าราชาธิราชก็ทรง พระเต้าทองเหนือคอของคชสาร หลังจากนั้นก็ได้หลั่งน้ำสิโนทก ตกลงพื้นธรณี ขอคำอธิษฐาน แก่ไตรโลกทั้งปวงให้ปกปักรักษาและการต่อสู้ในครั้งนี้